โอ้ ไฮ สวัสดี นี่ต้องถามหรือเปล่าว่าคุณเป็นใครอ่ะ
อ่า สวัสดี ฉันฟันนี่แมน ตัวแทนแห่งความตลกอะ
โอ้ อืม
แล้วนายพอจะพูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่าอะ
ภาษาอังกฤษก็พอได้อะ
อย่างมะม่วง
Mango
สีเหลืองอะ
Yellow
เยลลี่
ปีโป้
ฮะฮ่าฮ่านายก็มีอารมณ์ขันเหมือนกันนี่ ว่าแต่นายอยากลองเล่นสักมุกดูไหมล่ะ
อ๋อ อืม ได้ งั้นมุกนี้ละกัน วันก่อนครับ
ทำไมล่ะครับ
ไปตลาดกับแฟน
ไม่ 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 ไม่
อืม ไม่ชอบมุกนี้เหรอ
เปล่า หมายถึงมึงอะไม่มีแฟน
เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
โอ้โห
ไปอยู่หาดใหญ่
อ้าว
ช่วยยายขายข้าวขาหมู
โอ้โหยอด
อยู่พัทยา
โอ้โห
เธอช่วยป้าขายสบู
โอ้โหส่บู่เลยเหรอ
กลับมากรุงเทพชมตรู
เออ
แม่เรนูขายข้าวหน้าเป๊
โอ้
ไปอยู่